จากกรณีเหตุการณ์ขบวนรถของท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ถูกระเบิดที่อำเภอบันนังสตาเมื่อวันศุกร์ ที่ห้าที่ผ่านมานี้ ทำให้รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ท่านอิสราทองทวัฒน์และป้องกันจังหวัดท่าน ชวลิตถึงแก่ชีวิต ก็มีคำถามเกิดขึ้นมากมาย ในเรื่องของสถานการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้น จริงๆแล้วเหตุการณ์ทำนองนี้ได้เกิดขึ้นกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในระดับจังหวัดมาหลายต่อหลายครั้ง นับนับตั้งแต่ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ปัตตานี ที่ ถูกกระสุนปริศนาที่อำเภอยะหริ่ง หัวหน้าชกจังหวัดยะลา และอีกหลายๆท่าน ซึ่งเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้เกิดคำถามขึ้นมาในสังคมว่า สถานการณ์ความรุนแรงจะยิ่งรุนแรงขึ้น จะลดลง หรือจะยังคงสภาพอย่างนี้ต่อไป ผมขอนำเรียนว่า สำหรับสถานการณ์ทั่วไป จากที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มองได้หลายแง่หลายมุม สื่อมวลชนก็ดีการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆจากทางการเมืองก็ดีหรือจากภาคเอกชนก็ดี อาจจะมองว่าความรุนแรงเพิ่มขึ้นแต่จำนวนครั้งน้อยลง หรืออาจจะมองว่าเป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นเป็นปกติ ก็มองได้หลายแง่หลายมุม ในส่วนของผมเองนั้นผมคิดว่า สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาและสถานการณ์ความรุนแรงในขณะนี้ ก็จะยังคงดำเนินต่อไป เพียงแต่ว่าเราจะมองในมุมไหน สิ่งที่จะต้องฝากเตือนไว้ก็คือว่า ความเข้มงวดกวดขันของการรักษาความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ไม่ว่าจะเป็นของพี่น้องประชาชน ของหน่วย ที่มีหน้าที่ในการป้องกันปราบปราม ให้ระมัดระวังให้เข้มข้นมากยิ่งขึ้น เพราะคงไม่มีหลักประกันใดๆว่าความรุนแรงนี้จะลดลงในช่วงระยะเวลานี้ ก็เกิดคำถามต่อเนื่องขึ้นไปว่าเมื่อเหตุการณ์มันไม่สงบลง การพูดคุยกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น จะยังคงอยู่ต่อไปหรือไม่ ผมคิดว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่สำคัญอย่างยิ่ง ถ้าเรามองย้อนกลับไปในประเทศต่างๆที่มีความขัดแย้งในลักษณะที่เหมือนกันหรือแตกต่างกันบ้างเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นที่อาเจ ไม่ว่าจะเป็นที่มินดาเนาของฟิลิปปินส์หรือในที่อื่นๆแม้แต่ที่ไอร์แลนด์เหนือ ในระหว่างการ พูดคุยกันนั้นเหตุการณ์เหล่านี้ก็ยังเกิดขึ้นเป็นปกติเหมือนกัน จนกระทั่ง การพูดคุยเนี่ยได้ข้อสรุปข้อตกลงที่ค่อนข้างชัดเจน แล้ว เหตุการณ์เหล่านั้นก็เริ่มลดลงและสงบ สันติสุขในที่สุด อันนี้คือบทเรียนที่หลายๆฝ่ายก็ทราบดี เพราะนั้น ผมคิดว่าถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยไปอีกรอบหน้าในเดือนเมษาปลายเดือนนี้หรืออาจจะมีอีกกี่รอบกันแล้วแต่ ความรุนแรงก็ยังคงมีอยู่ แต่ สิ่งที่น่ายินดีเป็นอย่างยิ่งก็คือ นับจากการพูดคุยครั้งสุดท้าย ทางฝ่ายไทย ได้ ให้ข้อมูล เพื่อขอความร่วมมือจากฝ่าย บี เอ็น ขอให้ลดเป้าหมายที่เป็นภาคประชาชนให้มากที่สุด นะส่วนเป้าหมายอื่นๆนั้นถ้าสามารถลดได้ก็ขอให้ลดไปก่อนในระหว่างการพูดคุย เพื่อให้เห็นความจริงใจของทั้งสองฝ่าย เราก็ได้เรียนให้ทางฝ่าย คู่เจรจาได้รับทราบแม้ว่าจะไม่มีการรับปากใดๆทั้งสิ้น จะเห็นได้ว่า ความสูญเสียที่เกิดกับภาคประชาชนหรือประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ไม่ว่าจะพุทธมุสลิมคริสต์ฮินดูหรือลัทธิความเชื่ออื่นใดก็แล้วแต่ น้อยลงอย่างเห็นชัดเจนยกเว้น การลอบยิงเป็นรายบุคคล นะฮะหรือ ลอบยิงเจ้าหน้าที่โดยตรง อันนี้ก็ต้องคอยดูกัน ต่อไป ผมอยากจะขอให้ท่านทั้งหลาย ได้ให้กำลังใจ กับรัฐบาล ให้กำลังใจ กับทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเปิดพื้นที่พูดคุยในครั้งนี้ ซึ่งถือเป็นนิมิตหมายอันดี ก่อนหน้านี้เราก็พูดคุยกัน ชนิดที่ไม่ได้เปิดเผยต่อสังคม แต่วันนี้การพูดคุย ผลของการพูดคุย เราได้เปิดเผยต่อสังคมให้รับทราบโดยทั่วกัน อาจจะมีหลายฝ่ายที่ยังไม่เห็นด้วย อาจจะมีหลายฝ่ายที่ไม่อยากให้มีการพูดคุย วันนี้ต้องขอขอร้องกันละครับขอวิงวอนครับทุกฝ่าย ได้ให้กำลังใจ เพราะเป้าหมายสูงสุด ของเราในครั้งนี้ก็คือ พื้นที่สันติภาพ พื้นที่แห่งความสงบสุข พื้นที่แห่งสันติสุข อย่างถาวร พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็จะมีความเจริญก้าวหน้ามีการพัฒนาไปไกล กว่าที่เราคาดคิด สิ่งที่อยากจะขอฝากก็คือ ท่าน ฝ่ายการเมือง ก็ขอให้ท่านให้กำลังใจครับ ถ้าท่านท่านมีความคิดเห็นอะไร ที่แตกต่างออกไปก็ขอให้นำเสนอต่อรัฐบาล ต่อหน่วยความมั่นคงต่อศอ.บต.หรือคณะเจรจา นะครับเพื่อนำไปสู่ประเด็นของการพูดคุย ให้ชัดเจน นะครับภาคประชาสังคมก็เช่นเดียวกันครับ ท่านรับฟังข้อมูลจากชาวบ้าน ท่านรับฟังข้อมูลจากกลุ่ม ประชาคมของท่าน หรือองค์กรอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นองค์กรอิสระ นักวิชาการ ช่วยให้ข้อเห็น ในทางที่สร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์ต่อการพูดคุยครั้งนี้ให้มากที่สุด นั่นแหละครับถึงจะเกิดสันติสุขอย่างถาวร ส่วนสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ แม้จะยังคงอยู่ต่อไปก็ขอให้เราช่วยกันพิจารณาพิเคราะห์ดู ว่าในแต่ละครั้งที่เกิดเหตุการณ์นั้น มีผลประการใดต่อผู้ใดต่อองค์กรใดหรือไม่ ช่วยบอกกล่าวและก็ติชมมา เราพร้อมที่จะรับ พร้อมที่จะเปิดเวทีรับฟังความเห็น ซึ่งได้ตกลงกันแล้วนะครับ คราวหลังสุดนี่เราก็เปิดเวทีกับ ชาวปกครองท้องถิ่นอบตอบจเทศบาล ต่อไปก็จะเปิดกับกลุ่มผู้นำศาสนาทุกฝ่าย จะเปิดกับกลุ่มเศรษฐกิจ จะเปิดเวทีกับกลุ่ม ต่างๆเพิ่มขึ้นอีกมากมายแม้แต่ภาคประชาสังคม ผมเชื่อว่าคณะที่จะไปพูดคุยครั้งนี้ พร้อมที่จะรับฟังข้อคิดเห็น ทางด้านสื่อมวลชนผมก็อยากจะขอฝากเช่นเดียวกัน ท่านมีข้อมูลอะไร ที่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ก็สามารถที่จะให้มาได้ เพราะนั้นการพาดหัวข่าว การเสนอข่าว ขอให้รับฟังข้อมูลจากคณะผู้ไปพูดคุย อย่างชัดเจนไม่อยากจะให้มีการคาดเดา ไม่อยากจะให้มีการ พูดคุยในลักษณะที่บั่นทอนกำลังใจ ของผู้ที่จะไปเป็นตัวแทนของประเทศชาติไปพูดคุยเพื่อความสันติสุข ทั้งหลายทั้งปวง แม้แต่องค์กรอิสระแม้แต่ภาคประชาคมหรือประชาชน เราตระหนักดีถึงความเห็นต่าง ในเรื่องของการพูดคุยเรื่องของการแก้ปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้ แต่เราต้องหาข้อสรุปให้ได้เพราะฉะนั้น ท่านมีความเห็นต่างในเรื่องใด กรุณาส่งข้อมูลมาให้ กับศอ.บต.ก็ดีสภาความมั่นคงก็ดีหรือแม้แต่ พระท่านนายกรัฐมนตรี ซึ่งผมมั่นใจว่า ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ท่านมีความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะให้จังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดสันติสุข และได้รับการพัฒนาให้เต็มรูปแบบ ซึ่งทั้งหลายทั้งปวงนั้นจะเกิดผลประโยชน์กับพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นรายได้จากการท่องเที่ยว รายได้จากการประกอบอาชีพ การไปมาหาสู่กัน และยกระดับความเป็นอยู่ ยกระดับวิถีชีวิตอัตลักษณ์ตามความต้องการของพื้นที่ได้อย่างถาวรในโอกาสต่อไปครับ